อันนี้เนาะกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าสุกแล้วก็มีมือนี้มาเที่ยวทงเที่ยวทาเที่ยวสวน
อ้าว
มาชมสวนพ่อสิง
เนี่ย แม่งขึ้นมาทั้งเชิงที่บาทนี่
เอาช้อนตอนนี้เนี่ยนะเอา
อยากหัวนี่
ว่าว่ามาเบิ่งซอยปีด้วยน่ะ
มาเบิ่งซอยปีมาอย่าเป้าจ้ะ
มาพี่มาพี่เปิดเบิ่งว่าสิต้อนหยังเฮาบัดนี้มึงดู
ต้อนดอกกล้วย
ดอกกล้วย
ดอกกล้วย
มันเห็นบ่ล่ะเนี่ย ดอกกล้วยจ้ะ
นอกล้วยด้วย
สอนหลายเด้
แล้ว
สมุนไพรเฮานี่มีหยังแน่เนาะจ้ะแม่นปลูกหยังแน่เนาะค่ะ
ผัก
อันนี้ข้าวหยังค่ะนี่ข้าวหยัง
ข้าวข้าวน้ำหอมข้าวเจี้ย
ข้าวน้ำหอมข้าวเกี้ยกล้วยเนี่ยมีแต่กล้วยน้ำว้าหมดแม่นบ่ค่ะ
เออนี่กล้วยหอมน้ำบักม่วงนี่
ซ้อนไหนเนี่ย
ยังไหม
บักม่วงนี้ผักหวานนี้
ซ้อนไหนพี่ก็รู้
อันนี้มะเขือพวง
เออเกลือพวง
หรือว่าผักแข้ง บาดโมันทำสูตรไปเนี่ย
ขา บัว
ดอกกล้วย ดอกกล้วยค่ะพี่น้อง
ผัก ขา มันผักหัวเสียวอ่ะ
เออ
มีคามีชะอม
อ้อยตัวนี้ถึงบ่แม่เปิด
เนี่ยเนี่ยเอาเสียบอกเสียตัวนี้นะมันงามนะเสียปอเสียนั่น
เก็บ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 มะเขือพวง
เสียปอ
ก็อยากกินลาบเท้าเด้
เก็บมะเขือเปราะพี่น้องมาเก็บ
อืม คอยดี
เห็นบ่เนี่ยของฝากจากทุ่งนา
ของฝาก
อืม
ของฝากจากพ่อสิงห์
เดี๋ยวมันไหลคือสิ่ง
จากพ่อหน้าสิงห์แล้ว หันมาเยี่ยมมายามเพิ่นก็จังซี่ล่ะจ้าบ้านนอกเฮา
มีแนวติด
บ่ได้ซื้อ
ไม่ติดมือแม่พร้อม
เป็นของต้อนของฝาก ทั้งลูกทั้งหลาน มานำกันเป็นพวกเป็นพวง มาเล่นมาเที่ยวมาชม โอ้มาเล่นทงเล่นท่า
เขาที่ที่อยู่ทุ่งลูกทุ่งหลานเขาเยี่ยมยังเขาก็ออกมา เยายรุน
ไปหาปลากับพ่อหมาน
บ่ว่าบ่มีจักตัว บ่มีจักตัวว่าปลาน่ะ
คุณมายังไงคุณ
ไป
เอาเอาแม่เออหันเอาเกลืออันทำมาเอาเกลือทุกตัวเอาคิดนะ
เสียข้าวอย่าว่าเสียหันมา
เออ มันทำมานะเขามีดน่ะ
เออมาเสียข้าวเออ
เออ
มะเขือฮัมมาพี่น้องขึ้นว่ามะเขือเผา <laughs> เพิ่นพะวาเนาะ
เจ้าของสวนเพิ่นว่า
เนี่ยเนี่ย
เจ้าของสวนพะวาเนาะจ้ะ
บัวละพา
โหระพา
ถ้าหักไปมันอยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หอมบอก
มาหาตัวแม่ว่าซั่น
อ้าวอ้าวมีอันนี้เห็นมีตัวผู้ตัวผู้เอาลงลงข้างมันนู่นน่ะ
ขันมาหาไม่แต่แนวตอนแนวฝาก
ตัวผู้อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็แม่นอยู่หันก็แม่นนั่นน่ะ
เหมือนจะมันบ่อึดของตอนพี่น้องเอ
เนี่ย้เนี่ยเจ็บบ่เนี่ย
ย ต้นต้นน้อยๆก็เป็น
เดี๋ยวมันสิเอาปะโมันนั่นเสียไปตัวไปหาอย่างกูน่ะมันเจ็บเอามันหลายอยู่ตัวกูน่ะ
โอ้
โอ้ยเลยมาหาซากมาหาก็มีแต่แนวอยากให้กินเนาะ
นี่น่ะ นี่น่ะ มันหลายตัวเหรอ
มาเก็บเก็บเก็บ
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอานะ
น้องเมย เก็บเก็บผักค่ะเก็บผักค่ะพี่น้อง
เก็บกันพี่น้องเอ้ยจนบ่อึดบ่อยากมาทงมานามาให้เนาะ
เก็บผัก
สวนกระไร
ทั่วผู้ เยอะน้อยๆก็เป็นมาดีเนาะ
เออพุ่นเกลือนึงอยู่ลุ่มพุ่นน่ะ
ใจมาแล้ว นี่เลยนี่ไง
ทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องเอ้ย
ตัวเราเพิ่นมาสมสวน
เอามาร้านเลยเนี่ย
บ่ เขาปลูกหยังแด
มาสมสวนน่ะ
มันแบบนี้ คนละอย่างนี้แบบเสือ
เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวผักหวานมันก็ยังหลายเรื่องอยู่พุ่นน่ะ คงน้ำมันอยู่
ใส่ต้นผักหวานก็มีบ่
เออเนี่ยคุณน่ะมันคงน้ำอยู่พุ่นน่ะ
เอาน้องไว้เก็บลูกเก็บ เอ
ตัวไงแล้วเกิน
อจังซั่นล่ะ
น้องบ้านไหนล่ะว่า
พี่น้องบ้าน
บ้านจุ่มตัวนี่แม่ป้าหางตัวเนี่ย
พี่น้องบ้าน ดงเจริญตัว
ทุ่ม หมู่เดียวกันโอ้หมู่เดียวกันนะเจ้ามา
เออ
มาพี่มาพี่บ้านน่ะ
ไม่ป้า
มาไฟตู้บ้านน่ะ
มาพี่เอาผู้ข่อยมานี่แล้วเนี่ย
มาพี่มาเอาผักอันพี่ตะกอนมาพี่มาเก็บผักมาเก็บผัก
เก็บผัก
โอ้โห
ของเจ้ามีหยังบ่
เกียร์เกียร์อยากกินของขอขอรถไปอยู่หัน
บ่ขอแล้วเก็บบ่ล้น
บ่
เก็บรถมาบ้าน
แล้ว
ตัวเอาเป็นตาวางซองตาอะไรอยู่
<laughs> เดี๋ยวเป็นตา
เออตาเอาไปขายเขา
วาง
เราเป็น
บ่แพง
สองใจ
ตาอยากหัวอะไรเด้
ดอกว่ามันพี่น้องกิน
อืม
มันแตกมัน
เอาน้องเมยไปเก็บโอ้ยเก่งมาก
เออมันแตกแล้วเนี่ย
มามาพี่มาพี่
เนี่ยเนี่ย
ไป
สายสายนี่พอจะปลูกก็กล้วยนี่เป็นนี่ต้นน่ะ
มาบ้านป้ามากันเดินเก็บไปไว้กินเก็บเก็บไปรถตรงเย็นตรงยัง
แต่สายนี่กล้วยหอมบ่น่ะ
โอ้
ที่ไรสองคนพี่น้องเขาบอกลูกบอก
บ่ามันใหญ่ขึ้นมาจะน้องไปงามครับมันเลย
เออ
ตายตายหลายเด้อ
เอ้า แต่น้องสาวข่อยนี่เกือบยังสิบ่รู้จัก
เขาบอกจักคุย
อันนี้เขาเอิ้นอันแล้วก็ตังคูแดง
จักตู้ฝาตู้ผมตู้ย้ำเลยยัง
ไป
โอ้
เนี่ยน่ะ
ตาคู่
หนัว
อืมตัง
ตาคู่แดง
อืม หัวมุนๆพุ่นน่ะ
นี่ผักบุ้งเหรอปลูกไว้
เออพอดี
เออปลูกผักปลูกเอานี่บวบยังก่อนเนี่ย
บวบมันหอมหมวบเทียมน้ำมือแรงมือเช้ามือแรงหอมตัวเขาอย่างน้ำมือแรงเขายางมาน่ะดอกมันน่ะ
เนี่ย แก้เราบอกค่ะนี่แก้บ่เนี่ย
ร้อง พอกระโบจัก
ก็ไทยเลยเนาะมันไทยอยู่
เบิ่งนวดร้องลูกเพราะว่าเนื้อฝานกินได้สำหรับนึงน่ะ ปอฝานเกียงใส่หน่อไม้ข้าฟันนั่นนะว่า
แกงใส่หน่อไม้เนาะโอ้ยพอดีเข้ากันคักเนี่ย
น้อง
หยิบได้บ่ล่ะพี่น้อง
เอา
พอแล้ว บ่ได้ใส่หลายดิบวบเหลี่ยม
อืมบวบเยี่ยม
บวบหอม
น้ำแดงหอม
โอ
หมากโอ้ใบมันน่ะเนี่ยนี่นะ
้
อันดอกมันน่ะน้ำแดงนี่หอมอ่ะ
ดอกบวบน่ะ
เออ
เออจำนี่สิบ่
มันสิบานแต่ยามมื้อแลงเนี่ย
หลังบ้านหมาเขาก็ประกาศบอกว่าเก็บรถ
ยามมื้อเช้ามันสิบ่บาน
โอ้ดอกมันน่ะ
อืม
ปลูกไอ้เสียงหัวปลูกนี่ไอ้เสียงบวบน่ะ
นะ
เอาบางอย่างก็มากันนี้เลย
เอาเอาแม่
ใส่ล่ะ
เอาอย่างว่า
บ่เพิ่นเราขอบ่
โอ้
ผักเป็นหยังคือบ่งามบ่ ผักกัน เราคือมันบ่งามว่ะ แต่ว่าดินเป็นหยังกลัวจังน้อยก็ได้กินแล้ว
ไว้จะได้กินบวบเลย
เพิ่งข้ามของตัวเราเฮ็ดแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติเด้อ
โอ้ยบอก
ปลูกไว้อยู่ไว้กินได้หลายก็ได้ขายเหลือกินก็ได้ขายได้ทิพย์ได้หาเนาะ
อืมแล้วขายเดียว
ได้คุณปลูกบักทั่วเราสิปลูกบักทั่วมันสิกินหมากไว้
เออ
มันผิดกันอยู่คนน่ะ
ว่า
ไว้บ้านปกติป้าผมจะผมตัวเฮ็ดบ่เป็น
เออนังคนน่ะขึ้น เต็มขึ้นมาสุดเครือพุ่นน่ะ
มันจะผมตัวตัว
เดี๋ยวรุ่นปุ๊บมันขึ้นมาจังซี่มันขึ้นข้างปุ๊บมันสิเป็นดอกเลยบัดน่ะ
มันบ่
อืม
ขายมันบ่ได้
มันผิดกันอยู่ที่คนปลูกปลูกว่าคุณทั่วน่ะ
เอาหัวสิ
นังคนขึ้นข้างไปสุดพุ่นน่ะค่อยเปลี่ยน
อืม
เนี่ยตัวว่ายายรุ่นน่ะปลูกบักทั่วน่ะว่า
เป็นเรื่องเงาเตี้ย
ขึ้นข้างมันเปลี่ยนเลยเริ่มเป็นยุ่งเอาขึ้นเลย
พวกไอ้นี่บักเท้าเคียบหมดแล้วว่าเป็น
ว่าผู้ต้องคนเท้าเสียไปสุดพุ่นน่ะค่อยเปลี่ยนมันบ่
อืม
อยู่นะเจ้าปลูกเกษตรร้อยวะ
นี่ว่าตัวอย่างมันจะผมตัวตรงว่า
โอ้บ่มีแต่ผงชูรส
ตามสีงานตามสีผู้เห็นมันมีไว้ผมตัวเห็นบ่เป็น
อยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสจ้ะ
ผมคือรถมันบ่มีไหนเดียว
ที่บ้านนี่แล้ว
อยู่บ้านของอยู่นะ
อยู่
ที่บ้าน
บ้านยาว
บ้าน
อยู่บ้าน
โอ้
พวกเกี่ยมีเบิ่นเลย
เต็มเบิดคือกันน้องเนาะก็เลย
บ่โอ้มีแต่เกษตรทั้งนั้นปลูกอยู่ปลูก
โอ้ยผม ไม่ใช่ผมเออปลูกกินบนว่าขายแต่มันเดือนได้ขายเบิ่นนะ
ห่วยมันมีผู้ซื้อก็ขายไปหั่นเนาะ
ให้พี่ให้น้องอยู่
มีหลายก็ได้ขาย
ผู้ทั้งคน
ไว้
ตัว
เออ
มีแต่ให้พี่ให้น้องละ
เนาะ
ผู้ผู้ทั้งคนก็บ่กล้าขอบ่ล่ะ
อืม
แม่น
เออผู้ทั้งคนก็บ่กล้าขอ
ต่างซื้อต่างขอ
เออ
พี่น้องเดียวพี่น้องให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอาเงินน่ะ
เออ
ผมมีเขาไปขอได้ซั่นเดียวบอก
เออเออมันความนั้นเนาะให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอาเนาะ
โอ้ หลังบ้านป้าอยากกินนั่นเขียไม่สิบชนิดบ่อยู่หลังบ้านหลังบ้านมีสวนต่างหากอยู่
อืม
ก็ต้นนี่แหละ
เอ้ยว่าเห็นคนข่อยก็บ่กล้าเข้าไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยกล้วยอันนี้เนี่ยแต่ว่ามันเนี่ยค่อยจะงามคักจังแลประมาณน่ะ
เออเห็นข่อย สวนข่อยเพิ่นข่อยก็เฮ็ดงานเสียหญ้าอยู่หั่นแหละ
อืมป้า
กล้วยหยังก่อนให้ถามเนี่ย กล้วย
กล้วยกล้วยหอมแหล่วะเลย
กล้วยดำ
กล้วยหอมแหล่กล้วยนาค
กล้วย
ตัวมันดำๆ
กล้วยนาค
เออผู้คนเอิ้นนาค
ไปเบิ่งหมากมันบอกว่าเบิ่งหมากมันนะไปสวนก็ได้ดอกไม้มีหลายปานนั้น ปลูกไม้พร้อม
อยู่สวนเจ้าบ่
อืมไป
มีดอกไม้พร้อมบ่
เออนี่ตัวดอกไม้อืม
เป็นแสนต้นบ่เนาะบ่แสนต้นบ่ละเนาะแสนต้นบ่แม่นละ
ป้าแสนต้นกับบ่แม่นว่าเตี้ย
อืม มื้อเช้าปลูก
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแฟนช่องแฟนคลับ
เช้าปลูกมื้อเช้าฝนตกปลูกเป็นแสนอยู่เอากระใส่กระมังบ้านเข้าไป
มื้อนี้มาหน้าพอสิงพอหน้าสิง ได้ทุกอันทุกอย่างได้หน่อไม้ได้ดอกกล้วย ได้บักทั่วผู้
ได้มาเคลียร์
ได้บักเขือเปาะ
บ่หลายป่านนี้บ่หลายป่านนี้งามมันบ่หลาย
ได้ผักอีตู ค่ะ เอามาขึ้นไปเบิ่งกล้วยทั้งเทิงเล่าแล้วว่ามีกล้วยแหล่กล้วยนาคว่าซั่น